สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random ของชาววันอังคารนะคะเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคารต้องประสบพบกับอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาววันอังคารเคารพนับถือบูชาด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปให้กับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงด้วยนะคะเรามาดูกันลูกมาชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้จะต้องพบต้องเจอกับอะไรบ้าง ชาววันอังคารขาครูบาอาจารย์เปิดโชคเปิดดวงให้ชาววันอังคารด้วยนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งดึงมาชาววันอังคาร หกดาบหกดาบเป็นยังไงคะหกดาบพายเรือออกไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องมีราวมีนู่นมีนี่ที่มันวุ่นวายจังเลยเนี่ย มันกำลังจะคลี่คลายออกไปนะไพ่หกดาบบอกว่าปัญหาเรื่องราวอะไรต่างๆทุกเรื่องบางคนเจอมาไม่เหมือนกันเนาะคนดู100 คนก็100เรื่องได้ใครเจออะไรมากำลังจะคลี่คลายปัญหาจะจบออกไปนะคะชาววันอังคารขาหกดาบมาแล้วพายเรือไปแล้วเนาะ มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปชาววันอังคารเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรไพ่ใบต่อไป8 ดาบ8 ดาบใครที่มืดแปดด้านพูดไม่ออกบอกไม่ถูกจะเอายังไงดีหรือใครที่ เขาเรียกว่าปิดตัวปิดใจปิดหยุดการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยมีนะ8 ดาบเนี่ยเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูใบต่อไปกัน9 ถ้วย9 ถ้วยบอกยังไงคะ บางคนเนี่ยปิดกั้นตัวเองบางคนไม่แน่ใจกับเรื่องบางเรื่องไม่แน่ใจกับบางสิ่งบางอย่างเนาะ9 ถ้วยหรือถ้ามองอีกลักษณะหนึ่งช่วงนี้9 ถ้วยนี้ดูดีมีเสน่ห์มีความอุดมสมบูรณ์ เงินทองหรือความเป็นอยู่ชีวิตที่ค่อนข้างโอขึ้นดีขึ้นชาววันอังคารถ้าใครก่อนหน้านี้รู้สึกตัน8 ดาบคือทางตันนะใครก่อนหน้านี้รู้สึกตันเรื่องการเงินเรื่องการงานเนี่ย ทีนี้9 ถ้วยมาแล้วจะดีขึ้นนะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้จะดีขึ้นนะจะสมบูรณ์ขึ้นนะจะเหมือนกับว่ากินอิ่มกินหนำนะนอนหลับหรืออยากไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยจะสดใสขึ้นนะชาววันอังคารจะดูมีเสน่ห์ขึ้นนะช่วงสัปดาห์นี้8 ถ้วยมา ใบต่อไปอะไรคะราชินีถือไม้ค่ะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องการงานเป็นพิเศษนะคะการงานจะมีความโดดเด่นชัดเจนงานจะสนับสนุนเราไปในทางที่ดีขึ้นงานที่ทำอยู่จะได้รับความมั่นคงในชีวิตนะ การงานดีนะวันอังคารช่วงสัปดาห์นี้ มาดูไพ่ใบต่อไปมาดูไพ่ใบต่อไปชาววันอังคารสัปดาห์นี้ว่าอย่างไร 7ไม้7ไม้ปัญหาอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้า ชาววันอังคารเนี่ย7ไม้ขึ้นกับอะไรคะ6ดาบเขาบอกว่าใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคก่อนหน้านี้เราจะสามารถข้ามฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าเราได้7ไม้เนี่ยเราจะสามารถข้ามอุปสรรคเราได้ข้ามกำแพงที่มันขวางขวากหนามที่ขวางเราเนี่ยเราจะสามารถ ข้ามขวากหนามไปได้ พูดผิดผิดถูกถูกแล้วนะคะชาววันอังคารมาดูใบต่อไปกันลูกชาววันอังคารว่าอย่างไรอีก8ดาบมา9ดาบมาบางคนเครียดวิตกกังวลช่วงนี้ชาววันอังคารสังเกตได้นะนอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับนะนอนหลับก็หลับเหมือนกับว่าตื่นกลางดึกกลางดื่นแล้วก็ไม่ได้หลับอีกเลยอะไรประมาณนี้นอนน้อยชาววันอังคารเนี่ยมีเรื่องอะไรอยู่ในหัวเราอะวิตกกังวลอะไรหรืออยู่ดีๆเราไม่ได้เครียดไม่ได้วิตกกังวลแต่มันไม่หลับเองแม่แบบนี้ก็เป็นได้นะแบบนี้ก็เกิดได้นะบางคนไม่เครียดไม่วิตกไม่กังวลอะไรเลยอยู่ดีๆก็ตื่นกลางดึกแล้วก็ไม่หลับเนี่ยมันเป็นได้นะมันเป็นของมันเองเนี่ยเต้ยเคยเป็นเลยล่ะอาการแบบเนี้ยมันตื่นแล้วมันก็ไม่หลับประมาณเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันทรมานอะอยากหลับแต่มันไม่หลับประมาณเนี้ยเนาะอะ มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะชาววันอังคารขา นี่ไงอันนี้เป็น9ถ้วยถูกไหมอ่ะ9ถ้วยแล้วต่อด้วยอะไรคะ10ถ้วยชีวิตที่สมบูรณ์ครอบครัวที่สมบูรณ์ครอบครัวที่จะมี เนี่ยชาววันอังคารเนี่ยมีโอกาสชื่นใจในเรื่องครอบครัวนะจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะถ้าคุณเครียดเรื่องครอบครัวอยู่คุณไม่ต้องเครียดนะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้ครอบครัวจะได้รับการเติมเต็มครอบครัวจะได้แบบอยู่กันให้ความรักกันให้ความรู้สึกดีๆต่อกันหรือมีสมาชิกเพิ่มมาในครอบครัวเราอะไรประมาณนี้นะชาววันอังคารขาแล้วทำให้ครอบครัวเรารู้สึกคลึกครื้นขึ้นรู้สึกมีความอบอุ่นและความสุขขึ้นประมาณนี้นะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้เรามาดูไพ่ใบต่อไปกันไพ่ใบต่อไปว่ายังไงคะสัปดาห์นี้ชาววันอังคารคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้จะต้องพบเจอกับอะไรอีก1เหรียญ1เหรียญโอกาสใหม่ ทีนี้บอกว่าเนี่ยการงานคุณจะดีมากเลยนะเราดูเรื่องการงานก่อนการงานราชินีถือไม้ขึ้นคู่กับ1เหรียญเขาบอกว่าการงานจะได้เงินก้อนจะประสบความสำเร็จจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอาจจะมีออเดอร์ดีๆมีลูกค้าเงินหนากระเป๋าตุงอะไรอย่างนี้หรือว่ามีออเดอร์สั่งมารัวๆเลยจ้าชาววันอังคารนะหรือทีนี้เนี่ย เขาบอกว่าชาววันอังคารบางคนที่เป็นโสดอยู่ บางคนที่เป็นโสดอยู่เนี่ยที่เป็นเก้าถ้วยเนี่ยเป็นโสดอยู่เนี่ยเป็นไพ่พ่อไม้แม่ไม้เนี่ยเป็นไพ่เป็นโสดเนี่ยจะมีคนมาเติมเต็มมีสมาชิกมาเพิ่มมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มในครอบครัวจาก9ถ้วยเป็นอะไรเป็น10ถ้วยคือเต็มแล้วครบสมบูรณ์แล้วประมาณนี้นะชาววันอังคารต้อนรับสมาชิกใหม่ในสัปดาห์นี้แล้วก็จะมีคนมาขอโอกาสมายื่นโอกาสนู่นนี่นั่นให้การเงินจะปังนะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้การเงินคุณจะปังมากเลยโอเคเนาะโอเคเนาะมีโอกาสได้โชคด้วยนะโชคฟุกฟุกเงินพิเศษเงินตกเบิกเงินอะไรอย่างเนี้ยชาววันอังคารมีโอกาสได้เงินก้อนเพราะ1เหรียญมาก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยมาวางอยู่บนมือครอบครัวจะสมบูรณ์มีเขาเรียกว่าครอบครัวจะมีอาจมีโอกาสได้รับสมาชิกใหม่เข้ามาในครอบครัว เพิ่มขึ้นและทำให้มันมีสีสันทำให้มีความสุขความบันเทิงในครอบครัวเกิดขึ้นประมาณเนี้ยชาววันอังคารช่วงสัปดาห์เนี้ยเอามาดูไพ่ใบต่อไปเนาะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรอีกมีอะไรอีกคะ บางคนได้แต่งงานอ่ะพูดเลยนะชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้สี่ไม้คือความเป็นหลักนะทีนี้เนี่ยมาดูเลยไพ่ใบนี้เป็นไพ่แต่งงานนะสี่ไม้เนี่ยเห็นไหมความเป็นหลักหลักมั่นหลักคงความมั่นคงในชีวิตครอบครัวจะมีความมั่นคงขึ้นหรือว่ามีคนมาขอนี่ไงยื่นเงินมาให้เนี่ยยื่นเงินมาให้มาขอเรามาสู่ขอแล้วก็จะได้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัวประมาณนี้ถ้าไม่ใช่ อะไรอ่ะถ้าไม่ใช่ตัวเราก็เป็นคนในครอบครัวเราไงมีโอกาสได้แต่งงานมีโอกาสมีงานมงคลนะคนในครอบครัวอย่างนี้ได้นะถ้าไม่ใช่ตัวเรานะลูกๆหลานๆในครอบครัวก็ได้ใครก็ได้ อย่างนี้นะชาววันอังคารทีนี้เนี่ยสี่ไม้ขึ้นคู่กับอะไรคะคู่กับ7ไม้เขาบอกว่าปัญหาอุปสรรคที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะฟันฝ่าข้ามกำแพงอุปสรรคจนประสบความสำเร็จการงานจะมีความมั่นคง การงานที่ก่อนหน้านี้มีปัญหามีอุปสรรคมีแต่ความยุ่งยากมีแต่ความเหนื่อยล้าต้องต่อสู้อะไรอย่างเนี้ยต่อไปนี้การงานจะมีความมั่นคงจะเป็นงานที่ถูกโฉลกกับเราแล้วนะสี่ไม้เนี่ยถูกโฉลกและจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราได้ชาววันอังคารนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะเอามาดูใบต่อไปกับลูกชาววันอังคารว่ายังไงคะช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรอีกชาววันอังคารเดส เดทตายแล้วเกิดใหม่นะ8ไม้ ฟังนะ8ดาบพูดผิด8ดาบ9ดาบแล้วก็มาเดทเนี่ยสาเหตุที่เรานอนไม่หลับชาววันอังคารนะสาเหตุอะไรคะที่เรานอนไม่หลับทีนี้พลังงานตรงนี้ถ้าใครไม่มีเรื่องเครียดมองสองเรื่องนะเต้ยจะแยกให้สองเรื่องนะชาววันอังคารลูกถ้าใครไม่มีเรื่องเครียดเลยอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วนอนไม่หลับเอง เป็นเพราะอะไรคะหนูไม่เครียดนะแม่แต่หนูไม่ค่อยหลับเองนะหนูทรมานมากเลยเพราะอะไรคะไพ่ Death คือไพ่ดวงวิญญาณ ออกมาบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านได้เลย ใครที่เป็นประมาณว่านอนไม่หลับโดยไม่มีสาเหตุโดยที่ไม่มีเรื่องเครียดแต่มันนอนไม่หลับของมันเองเนี่ยแสดงว่ามีดวงวิญญาณมาขอส่วนบุญให้หนูกรวดน้ำหรือไปถวายสังฆทานโดยเร็วไว แล้วทีนี้มองเรื่องความเป็นจริง นะมองเรื่องสภาพชีวิตความเป็นจริงเขาบอกว่าชาววันอังคารเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ใครเคยพบกับปัญหาตันการเงินตันการงานตันนู่นนี่นั่นตันแล้วก็มีก้าวดาบให้เราเครียดนอนไม่หลับวิตกกังวลนู่นนี่นั่นสารพัดเลยว่าชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วเราก็เหมือนกับว่าเจอกับ toxic เจอกับปัญหาชีวิตมาค่อนข้างมากไพ่ Death ออกมาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย Death คือตายแล้วเกิดใหม่นะต่อไปนี้จะเจริญรุ่งเรืองถาวรวัฒนาสถาพรมั่นคงชีวิตจะเบิกบานและดีขึ้นเนี่ย ชาววันอังคารประมาณนี้นะหรือถ้ามองเป็นเรื่องความรักนะคนที่ตัดขาดกันไปคนที่เงียบไปคนที่ปิดจบกันไปคนที่ขาดการติดต่อเนี่ยแปดดาบคือปิดตาปิดใจหรือปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ติดต่อไม่พูดไม่คุยกันไปจนทำให้เราเป็นก้าวดาบเครียดวิตกกังวลคิดถึงเขานอนไม่หลับเนี่ย แล้วก็ทีเนี้ยเป็นเดทเนี่ยจบกันไปเลิกกันไปออกห่างกันไปเนี่ยตายจากกันไปเลยแต่ไม่ได้ตายจริงๆนะออกจากชีวิตกันไปเลยเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสนะคนประมาณประเภทอย่างเนี้ยจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะจะกลับมาตายแล้วเกิดใหม่ไงกลับมาเนี่ยมีโอกาสเป็นมากลับมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเราได้นะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราได้นะสำหรับชาววันอังคารนะเอามาดูไพ่ใบต่อไปกันลูกไพ่ใบต่อไปว่ายังไงอีกชาววันอังคารช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรอีกคะ The Star The Star ความมั่นคงในชีวิตชื่อเสียงโด่งดังการงานจะดีมีแต่คนนิยมชมชอบมีคนรักมีคนรายล้อมไปด้วยหมู่มิตรบริวารกัลยาณมิตรที่ดีและรักให้ความสนับสนุนเราถ้าใครทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์จะมีชื่อเสียงโด่งดังรวดเร็วนะคะแล้วก็บอกว่าชาววันอังคารใครที่นอนไม่หลับเหมือนที่เต้ยบอกไงที่ไม่มีสาเหตุเนี่ย ให้ไปกรวดน้ำหรือทำบุญให้กับอะไรดวงวิญญาณที่มาขอส่วนบุญกับเรานะคะแล้วทีนี้ The Star ขึ้นคู่กับอะไรลูก9ถ้วย10ถ้วย The Star ครอบครัวจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวจะสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ เนี่ยบางคนมีโอกาสได้แต่งงานจริงๆนะมีโอกาสเจอคู่นะมีโอกาสเจอคู่เจอคองมีโอกาสมีคนมาชอบมาจีบแล้วก็มาอยู่ในครอบครัวเป็นสมาชิกครอบครัวเพิ่มนะเพราะ9ถ้วยเนี่ยมันไม่ครบ10ไงมันยังไม่เต็มมันมีครบแล้วแต่มันขาดความรักไงพอมาปุ๊บ10ถ้วยเลยความรักมาเลยความสมบูรณ์ในครอบครัว เงินก้อนใหญ่มานี่ไง The Star มาอย่างเนี้ยมาดูใบสุดท้ายกันชาววันอังคารนี่ไพ่ค่อนข้างโอเคนะช่วงปลายๆเนี่ย คือช่วงอันเนี้ยมันเป็นช่วงที่เราเจอมาไงผ่านมาแล้วพอตอนท้ายเนี่ยมันดีเลยนะชาววันอังคารไพ่ใบสุดท้ายว่ายังไงคะชาววันอังคารสัปดาห์นี้ ทีนี้เขาบอกว่า เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยบอกว่าชาวอังคารเนี้ยสัปดาห์นี้มีช่องทางเพิ่มในการหาเงิน ใครที่มองหาช่องทางเพิ่มโอกาสใหม่ในการหาเงินช่วงสัปดาห์นี้ชาววันอังคารนี้จะคิดได้จะมีช่องทางหาเงินเพิ่มจะมีรายได้มากกว่า2ช่องทางมากกว่า1ช่องทางมากกว่า2ช่องทางอะไรอย่างเงี้ยจะมีรายได้สมมติว่ามีงานประจำมีงานพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะทำได้ดีด้วยนะชาววันอังคารสัปดาห์นี้นะจะมีความคิดไอเดียที่มีตัวเลือกเข้ามานู่นนี่นั่น อย่างนี้เลยนะชาววันอังคารสัปดาห์นี้ นี่ไงไพ่ท้ายสำรับเป็นอะไรคะหนึ่งดาบหนึ่งดาบคืออะไรลูกประสบความสำเร็จฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคมาจนได้รับชัยชนะและมีความสำเร็จและความชัดเจนในหน้าที่การงานและความรักที่ดี ชาววันอังคารโอเคนะสัปดาห์นี้ค่อนข้างโอนะลูกนะเหรียญกองใหญ่มานะก้อนใหญ่มาเนอะได้เงินก้อนเนอะชาววันอังคารสัปดาห์นี้เฮงๆปังๆรวยๆเลยล่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ